ห้าสิบเอง โอ้โห กูยังชอบเลย เข้ามาทำไมเข้ามาไม่จ่ายไอเวนเอ้ย เฮี้ยจริงๆ อู้ เจ็ดร้อย เข้ามาทำไม เออ กันละลาบสวัสดีวันนี้มาอยู่กันอีกแล้วกับพ่อหนุ่มอาบูดาบีนะ มาย้ายค่ายดีกว่า ย้ายค่ายมามา Askmebet ดีกว่า เมื่อกี้ไปแพทเมติกเพย์มา โอ้โหเฮีย เล่นไปเล่นมานึงเสียประมาณพันสองพันนี่แหละแม่ง เล่นไปมันแบบมันไปต่อไม่ไม่ได้ไงก็คือแบบมันไม่ขึ้นไม่ลงไงเออมาต่อกับเกมนี้ด้วยกัน ไทยไอไทแลนโนซอรัสหรือเออของค่าย Askmebet นะเกมนี้คล้ายๆแบบเกมจูราสสิกของค่าย pg นะเออคล้ายๆกันไม่รู้ว่าอัตราการจ่ายจะเหมือนกันไหมก็นั่นแหละมันจะเข้าแบบมันจะแตกหรือมันจะแดกเออดูสิกับเกมนี้นะ ตอนนี้ทุนเหลือประมาณ สองหมื่นสองพัน มาคลิปนี้ตามล่าหาโค้ดเหมือนเดิมโค้ดที่สองนะ คลิปนี้เป็นโค้ดที่สองนะ ฟังดีๆนะเว้ยจะพูดตอนไหนก็แล้วแต่อารมณ์กูเออ ตอนนี้แม่งเสียตังค์อยู่แม่งขอเอาเงินคืนก่อนแล้วกันขอเริ่ม bet ที่ประมาณ หกสิบก่อนแล้วกันเปิดเปิด bet นะ ตอนแรกๆที่เราเล่นก็คือแบบเปิด bet แพงนะเปิด bet แบบเต็ม max อย่างงี้แม่ง ดูไปดูมาแม่งไม่คือว่ะเออมันเสียเยอะไงมันมันเสี่ยงด้วยถ้าเราเล่น bet เยอะมันเสี่ยง มันเสี่ยงกับการโดนแดก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
เสี่ยงกับการโดนแดกเยอะเกินนี่เข้าแล้วนี่สี่ร้อยห้าบาทเฮียถือว่าได้อยู่
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ได้อยู่ถือว่าไม่ได้นะได้น้อยเกิน เออเฮีย ดูที่ bet ละหกสิบมันจะไปไกลได้สูงสุดเท่าไหร่ ขอเต็มกราฟแล้วกันดอกนี้ เออร้อยห้าเท่าไหร่เนี่ย เห็นแบบ เขาเห็นเออเห็นคนอื่นเขาแบบไดโนเสาร์เต็มตารางมันจะมาให้ไหมวะ กูลองมาเล่นดูเนี่ย เห็นแบบโอ้โหเต็มตารางเกินจะจ่ายเท่าไหร่ แบบมาแบบ มาโหดมันกดหมีไหม กูงึดเอ้ย super win ว่ะพันแปด ก็ถือว่าไดโนเสาร์มามาเยอะอยู่แต่มันมาน้อย เออ ดูซิตัวตัวนี้น่าจะแพงเลยไอตัวนี้เออ พอหมุนมือนะกันแต่เกมนี้มี auto อยู่นะ ถ้าเรามันไม่กดเทอร์โบไม่มันช้าวะ เออ ขอกำไรเนี่ยเนาะกัน เอ้ยเข้าฟรีเกมว่ะสวยเข้าง่ายอยู่ ดูสิมันจะได้ไหม ขอประมาณแบบเกมนี้ขอสามหมื่นแล้วกัน <laughs> ขอสามหมื่นแล้วกันเกมนี้ ฟรีเกมเจ็ดครั้งนะอืมสวยงาม ไอ้ทำไมไดโนเสาร์แม่งเข้าลึกการเกินวะเอ้ยสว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 ยสี่ร้อยแปดสิบเหรอ มีไหม มีตัวเชื่อมไหมโอ้ไม่มีตัวเชื่อมวะทำไมไม่มาแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่ไปเลยวะ ไหลยาวแหมแบบเต็มกราฟแหมเออถ้าเต็มกราฟนี้กูบอกเลย โอ้โหเข้าฟรีเกมครั้งนี้แม่งได้มาพันห้าพันสามโอ้เข้าทำแปรเลยว่าเข้ามาไม่จ่ายจ่ายน้อยเกิน ถือว่าจ่ายน้อยอยู่นะ กว่าจะหมุนเข้าให้แม่งโอ้ จ่ายน้อยจริง มา ขอเข้าฟรีเกมรอบสองเลยกันพี่หนุ่มบอกเลยถ้าเข้ารอบสองเนี่ยอาจจะมีกำไรก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็หมุนจนหลอนเหมือนกัน หมุนจนหลอนไม่เข้าฟรีเกมสักที เฮีย เงียบนะพอเราออกจากฟรีเกมมาไม่เงียบเลย มาอยู่แต่มันมาไม่ครบไง ขาดแบบตัวสองตัวเงี้ย ดูสิ ขอเปลี่ยนเบ็ดสับหลอดกัน ตามสูตรนะเดินเบ็ดตามสูตรสไตล์พ่อหนุ่มอาบูดาบี เออ เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะเฮียแล้วแต่อารมณ์กู วันไหนบ้าแม่งกูใส่เต็มแม็กอะหัวร้อนเนี่ย เราตั้งเป้าแล้วเราหมดนี่เราจะไม่เติมนะ เหมือนเดิมแม่งเติมจะหัวร้อนเอา เฮ้ยหมุนนานเกินเฮ้ยสวยสามร้อย อะไรเนี่ยเอาใหม่นะเอาใหม่ เฮ้ยทำไมหลุดวะ จุกกู้เลยโอ้โหขาดตอนเลยกูแม่งกำลังหมุนแบบเพลินๆทั้งไหน เฮ้ยจะไปทุกเกมแบบเกลือทุกเกมไม่ได้นะเว้ยอุตส่าห์ย้ายค่ายมาเนี่ย แต่ช่วงนี้พักค่าย พี จี ก่อนนะ รอแบบ รอก่อนรอก่อนรอรออารมณ์แล้วกลับไปเล่นใหม่ ช่วงนี้แม่ง พี จี แม่งแดกพี่หนุ่มเว้ย กูงอนมันตอนนี้งอนค่าย พี จี อยู่ <laughs> เลยมาซบกับค่ายอื่นตอนนี้ ซบไปเรื่อย โอ้โห รหัสโค้ดตัวที่สองนะคือศูนย์นะ ยังไม่จบนะเนี่ยเอ้ยเข้าฟรีเกมอีกแล้วเออสวย รหัสรหัสโค้ดมันจะมีสามตัวนะเว้ยถ้าแบบคนไหนเหลี่ยมมันก็ไม่ได้เลยมันก็ต้องไปไล่ดูให้มันจบคลิปอ่ะ เออ จะพูดตอนไหนก็ไม่บอกแล้วแต่อารมณ์ แต่แม่งเข้าฟรีเกมรอบนี้แม่งไม่เข้าแล้วได้มาสี่ร้อยห้าสิบเองโอ้โหกูยังชอบเลย เข้ามาทำไมเข้ามาไม่จ่ายไอเวนเอ้ย เฮี้ยจริงๆ อู้ เจ็ดร้อย เข้ามาทำไม เออมึงจะเข้ามาทำไมเจ็ดร้อย โอ้ งึด อื้อ เฮีย งงเลยกูพี่หนุ่มงงเลยนะ จะเข้ามาทำไมโอ้อุตส่าห์ดีใจรอแล้วเข้าฟรีเกมมารอบสอง นึกว่ามันจะได้เยอะกว่ารอบที่แรกไงโอ้ สุดท้ายแม่งน้อยกว่าเดิมน้อยกว่ารอบแรกอีก เออแต่พื้นหลังเกมมันก็สวยดีอยู่นะ ก็แบบอาจจะแบบ ทำดีทำดี ของค่ายนี้ แต่เสียอย่างเดียวนะ เสียอย่างเดียวเกมนี้ไอ้เหี้ยแดกกูไม่จ่าย ทุกอย่างดีหมดแม่ง เสียอย่างเดียวไม่ปรับแดกกูตลอดไอ้เหี้ยเฮ้ยเข้าฟรีเกมอีกแล้วกูบอกเลยถ้ารอบนี้ไม่มากูไป ถ้ารอบนี้ไม่มาให้นะ เข้า free spin หลายรอบเออเข้าฟรีเกมรอบที่สามแล้วเนี่ย แยกย้ายเลยถ้าไม่มีกำไร เหลือเจ็ดครั้งจะเป็นไงหรอดูสิโอ้โหมึงมาทำไมมาทีละยี่สิบห้าบาท มึงจะมาทำแปะอะไร เออ ยังไม่พอค่าอ่างกูเลยหยอกหยอกไม่ใช่ โอ้โหเหลือสองครั้งน้อยกว่าเดิมอีก แปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทเนี่ยนะ โอ้โหอืม เกลือ เออ ไปว่ะ เราเป็นเคสนะ เราเสียไปแล้วสองเกม เกมหน้ามันต้องมีกำไรสักเกมเหรอวะ <laughs> เออ หวังว่างั้นนะนะเกมหน้าต้องมีกำไรสักเกมโอ้โหกูจะเกียร์สองเกมไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เออใช่ไหมล่ะ คนเรามันต้องมีได้ดิ มีได้มีเสียนะแต่มันเสียเสียทุกรอบมันก็แบบ ไม่ไหว เสียทุกรอบก็ไม่ไหวจริงๆ เออ นะเงื่อนไขการรับเครดิตก็คือนะ กดเอ กด subscribe ช่อง YouTube ก่อนนะกดติดตามเออกดติดตามไว้กดกระดิ่งด้วยกระดิ่งติ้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 งอ่ะเวลาพี่หนุ่มลงคลิปนะมันจะรู้ไงว่าลงตอนไหนจะได้แบบรู้ทันเหตุการณ์ว่าวันนี้เล่นเกมอะไรเออแล้วมาอันนี้ต่อ กดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ลงกลุ่มนะไปห้ากลุ่มของกลุ่มสล็อตคาสิโนเอออย่าไปลงกลุ่มมันนะเว้ย กลุ่มนัดนะนะไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มนัดนั้นนะเออ กลุ่มที่แบบ ไม่ต้องรอให้แอดมินอนุมัตินะลงแบบเป็นกลุ่มสาธารณะนะเออ ตามนั้นแหละแล้วก็แคปหลักทนหลักฐานไว้ว่าพร้อมรหัสโค้ดส่งไปตื้มหาแอดมินเลยแอดมินจะตอบ ตอบอย่างไวบอกเลย แอดมินรอตอบอยู่ เออไว้เจอกันใหม่เกมหน้าวัยรุ่นโบบาย